ตับ เมนูโปรด เมนูหมักนะคะ อืม สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วกับอีสาน family กินแบบบ้านๆมาค่ะพี่น้องครับเนี่ยจะพามากินเนื้อเสือลอยเลือดเนาะค่ะเป็นเมนูโปรดเนาะค่ะพี่น้องค่ะหอมหอมหอมป่นข้าวคั่วเฮ็ดมาแบบขมอำล่ำเลยเนาะค่ะ ผักก็มีมะระมีสะระแหน่มีบักแข้งเนาะค่ะมีแตงค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มีหมากเลียนใหม่ค่ะพี่น้องนี่ หมากเลียนใหม่อ่า ได้ฮักมาแล้วค่ะพี่น้องฮักเคิงมาเนาะค่ะนี่ มาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆนำกันกราบขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินเนื้อผู้ที่บ่กินดิบเด้อค่ะผู้ใดกินก็เอากองเขามากินนำกันเลยค่ะพี่น้องหาแนวกินออกมาสู่กันกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อ แซ่บๆนำกันบัด กินไปแล้ว ประมาณ ปั่นหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องเกือบอิ่มแล้ว เริ่มกดทายอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อืม ขมอำลำ อืมกรอบมาก ร้าน แซ่บแน่ เนื้อเสือเนาะค่ะเนี่ย มันมันค่ะพี่น้อง หั่นมาตอนบ่ใหญ่ปานใดหั่นหั่นตอนเด้อค่ะเนี่ย อืม พริกปลูกเอง บ่งามคือพริกตลาด มีเสือกับตับค่ะพี่น้อง ตับเผ็ดมาตอน ใหญ่เลยค่ะเนี่ย มันเตี้ย อืม หวาน ตับ เมนูโปรด เมนูหมักนะคะ อืมครับ วันนี้เพิ่นให้ตับมาหลายเติบค่ะ แซ่บ เนื้อเสือมันมันค่ะพี่น้อง กับ หวาน เนื้อเสือนี่จะติดหยาบๆแน่เนาะค่ะ หั่นตอนบางๆเอา อืม ขมอำล่ำ ขมใจกันเนาะ อืม ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้อิ่มแล้วค่ะมื้อนี้ก็มาในเมนู อาหารอีสานที่เก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นเนื้อเสือกับตับลอยเลือดเนาะค่ะพี่น้องนั่นแหละค่ะแซ่บคักขนาดเลยค่ะเฮ็ดมาแบบขมอำล่ำเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้ากินบ่ม่ำก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาละค่ะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องน้อยๆได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะ